บวชกี่วัน
เดี๋ยวมีไหม
จำ ข้างบนเนี่ยเหรอ เหรออยู่กี่คน
คนเดียวอยู่คนเดียว
บ้านี่
แกเก่งมากเลย
ใคร
ทำอะไรอยู่ไออยู่ช่างก้อนหินเหรอ
นั่นไงนั่นไงครับ
ตรงนี้เหรออ๋อ
นั่นไง กุฏิอ่ะเป็นกุฏิ
โอ้ตรงนี้เหรอนี่
พระเหรอ
ใช่
อยู่คนเดียวนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังอยู่เนี่ย
อุ้ย
ไม่แกสึกแล้ว
บ้า
ไม่บ้าหรอกแกก็แบบ สึกคนนั่นแหละเพราะว่าแกก็ทำกับพ่อกับแม่ไว้เยอะ
อุ้ย โอ้ยยังไงอาก็ไม่อยู่หรอกบ้าไม่บ้า คืนละพันอาก็ไม่อยู่
แกสำนึก
โอ้โห มันมีอีก
ไม่กลัวนะแต่ไม่อยู่
โอ้ย ที่อีกอย่างยังไงก็ไม่อยู่เลยขนาดไปบ่อยจากวัดป่าหมู่15ยังให้เพื่อนไปนอนเป็นเพื่อนบวช7 วัน อุ้ย
เขาก็ฝึกจิตเขาครับ ไปยังไงเลย
เสือเสือเสือ เสือโดนแบก
เมื่อกี้เรามานี้หว่าเนาะ
ไปกันขี่ทางนี้แหละโอ้ สนุกนะครับไม่ใช่ว่า ยากลำบากนะครับนี่แหละ ชอบกันอย่างนี้แหละ
มีใบขึ้น
นี่แหละ
เสือเสือ
<coughs> อยากขี่ก็อยากขี่แบบนี้แหละครับ สภาพนี้แหละ แย่กว่านี้ยิ่งดี
ว่าถามว่าไปมอง โต๊ะกันครับปั้นย้อนไปไอ้ไป อันนี้เรื่องข้างไหน ไอ้ตรงปั้นอ้อมครับ เขามาแล้วโจ ร่างมันไปงานคือ
อันนี้เรากลับเส้นเดินใช่ไหม
ก็ไอ้โจบอกว่าอยากลงตรงนี้ไง
แล้วแต่ไปไหนก็ได
ว่ามันเป็นบันไดจะไหวไหมล่ะจะ
้
ดึงรถไหวไหม
โอ้ยบันไดกันน้อยเดียวเนี่ย
ระวังระวังหน้าผาด้วย ต้องเลี้ยวด้วย
อันนี้ก็หน้าผา อย่าไหลลวงอย่าไหลลวง เสือจะได้กินไก่ไหมเนาะ
หาเบิ้งเดี๋ยวเนี่ย
หาทางลงหาทางลง ทางลงเจอไหม
ฮะ
เจอไหม
ทางลงเหรอ
เออบันไดนี่เหรอ
ไหวไหมล่ะ
ว้าว
โอ้
มือ
ไปเสือขึ้นมาแล้ว
ลุย ไปไหมโจ บันไดลงนะครับดูครับ แบกเสือ
ไม่แบกเหรอ
นักมวย แบกเสือแบกเสือ
เดินลงไม่ได้เหรอโจ
เหลือแต่เสือนูนี่แหละ
ให้เราเข็นลงไปแบบเรียงเดี่ยวไม่ได้เหรอ
เอา ไปเจ๋งวาไรตี้สบายดี
เจ๋ง เดี๋ยวก่อนจอไปแล้วเราไปรับ
ผมมันได้
ไป
ไม่ได้เหรอ
อะไร
ไม่ต้องแบกโจอ่ะ
นักวิชาการนี่
ไปรับไม่ได้เหรอ
มันไม่มีมุมนี้ไม่ได้พี่
เหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราจับภาพงามอยู่จับภาพสวยๆอยู่
เข้าทีละคนเลยเจ๋ก็ลงไปข้างหน้าจะจับข้างหลังให้
นี่ย้อนลงมานี่
ไปขยับช่วยกันนะ
ไปดิล่ะ
เอาลงที่ล่ะถ่ายภาพอยู่
จังไหนให้จังไหน
เจ้าลงมาบ่นี่
เอาลง
เจ้าเอารถออกไปดิเจ้ารถไปก่อนเลย
ช่วยจับมันที่ล่ะลงไป
มันจะไม่ไปตายกันบ่อยตรงนั้น
เออเอาทีละคนที่ล่ะเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบาอยู่ รถเทรคครับ
นี่งามใหม่มาทำได้ค่ะ
โฆษณาให้ก่อน
งามใหม่ให้ออกเลย
โอ้ยท่านี้มันเบานี่หว่า
เออทีนี้มันเบาแล้วทีนี้เมื่อกี้มันติด
นี่ครับ สุดยอด
นี่ฮะ
สุดยอด
ทีมงานเสือเมืองใหม่ฮะ ดูหันดูข้างบนดิหินอย่างสวยเลย โน่
โอ้โห
จำเลย
นี่ครับ
จำน้ำพาไป
โอ้ยตรงนี้
ตอนนั้นเอารถติดข้าง
โอเคคุณต้องพูด ไปทางน้ำตก ขาขึ้นขาลงทางน้ำตกง่ายกว่า
นี่แหละครับ
เนี่ย
ที่อยากซื้อรถ
ข้างไม่ต้องทุบไปอยู่แม่นบ่นี่
บ่แม่นนี่ทางวัด
หลงป่าแล้วครับหลงป่าแล้วเสือหลงป่าแล้ว
ไปอยู่บ่ล่ะถามกันก่อนนี่
ไปก็ไปหนัก
ลงไปลงไปลงไป
มันเอาลงมาแล้วเด้นี่
โอ้โหบ่ทันเลิกหรอก
นี่แหละครับนี่แหละครับใครอยากซื้อรถจักรยานแพงๆไม่ได้ซื้อมาโชว์กันนะครับ นี่แหละจะรู้ตรงนี้ล่ะใครเบาใครหนัก
สบายเลย
โอ้ยต่อไปต้องซื้อคันละ4 โลแล้ว <laughs> นี่แหละครับ
เข้าใจแล้วยังเป็นหยังเขาคือเรา
นักผจญภัยครับนี่แหละทำไมต้องซื้อเบา ไม่จะซื้อมาแข่ง 70,000 แสนนะครับ นี่แหละความสะดวกสบายตรงนี้แหละครับ รสชาติครับ
นี่น่าเขาตั้งกิโลขายกันเนาะ จักรยานขายเป็นกิโลไหม
ยิ่งเบานะ
ยิ่งเรายิ่งแพง ของเราแม่งยิ่งอยากให้มันหนักให้ดูเลย
โอ้ ต่อไปต้อง save
คาร์บอนแล้วเอาคาร์บอนแล้ว
คาร์บอนต้องเก็บเงินนะขโมยเงินเมียครับ อย่างนี้ไม่ไหวครับ
ถ้ามาตอนกลางวันจะสวยมาก
ต้องคาร์บอนครับ โอ้ใต้หน้าผานี่
พี่โนไม่ต้องแบกแล้วเข็นได้แล้วดู
ฮะ
เข็นได้ดู
รู้เห็นได้แล้ว
เหรอ
เข็นทำเบรก
ไม่รู้ว่าตัวเองคือแรงดีนะ
โอ้ยแรงดีเว้ยโอ้ย
เข็นได้อยู่เข็นได้อยู่
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก็ลื่นใช่หรอกลงมาเอาไว้รถ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเข็นมันจะได้แบกอยู่เข็นก่อน
ค้ำ ไม่มันได้ยำได้ด้วยไง
โอ้ยยี่ห้อนี้เบาเว้ยเถก็จะบอกให้ค่าโฆษณาบอก
ระวังระวัง
อุ้ยนั่นก็หน้าผา
ระวังตรงนี้นะครับ
อุ้ย
แดงกัด
ตรงนี้เสียวครับตรงนี้เสียวครับมีเสียว
แต่ตรงนี้จะได้แบก
มีเสียว
ต้องแบกมาละ เป็นเทคนิคของผมครับดูครับนี่ไม่ต้องแบกครับ
คิดทอดปักใต้บ้านเราเด้
ที่ก่อนอย่างมันมีแนวอยู่เสมอ
<laughs> ปักใต้ไม่มี
เฮ้ยตรงนี้เหมือนนั่นเลยว่ะตรงนี้เหมือนผาแต้มเลยว่ะ
ใช่ต้องแบกเสา
เขาเรียกอะไรวะ
แบก
ตรงที่เราตรงหน้าผาเมื่อกี้ใช่ไหม ตรงหน้าผาเนาะ
สรุปวันนี้มาปั่นจักรยานหรือว่าให้จักรยานปั่น
เอาเปรียบมันมากแล้ว
วันนี้คือการเอาคืนนะครับ
นี่แหละมันจะดูขี่มันเยอะแยะแล้วว่าเจ้าของมันจะแข็งแรงขนาดไหน
วันนี้มันเอา
ป้ากูบูแท้
พากูบูหลายว่าเองแข็งแรงขนาดไหน ลองเล่นข้าบ้างสิ ข้าเล่นเองมันเยอะข้าก็มีกำลัง
เอาดูนะเงยหน้าดูนะนี่แหละผาพึ่งเต็มเลย
โอ้ผาพึ่งผาพึ่งใครจะกินพึ่งเอ่ย
เดี๋ยวจะให้ดูนี่
เอาไม่ใครมาเอาอ่ะเจ๋ง
ก็มีบ้างครับก็มาใหม่ที่
นี่ โอ้ผาสวย
ไม่มีใครมาเอาพึ่งเนี่ย
เอาโดนี่เอาโดนี่
ฮะ
นี่พึ่งข้างบนหัวนี่ มองดูที่หลังส่องไฟให้ดูแล้ว มันดำ
โอ้ให้หมอ
ดังพึ่งไงครับ
เอา โอ้ไม่เยอะ
รังพึ่ง
เฮ้ยเยอะนี่อีกนี่ข้างหลังหัวเลยตรงหัวเลยพอดี
จูงจูงมันจูงมันหนักจูงจูง
เดี๋ยวมันได้ขับทางอากาศนะนี่ <laughs> มันรู้สึกว่าเบากว่า
กับเป็นที่กับเบรกกูบอกพี่ฟังคือว่ามันหลุดตัวเลยเบรกมันเลยติดแค่นั้น
มันนี่แหละมันอุบัติเหตุมันเกิดได้นี่แหละเขาว่า
กูบอกได้ว่ามึงผิดได้เดียวนี่
อานี่ชอบ
เป็นไผกับเบรกคือกันกูกับเบรก
อาชอบประมาท <coughs> เห็นหมอของอาโลจะว่าย้อย
สนุกวันเดียวหาค่าหมอไปกี่บาทวะน่ะ
แต่มันยังไม่เข็ดนะพี่
ฮะ
มันยังไม่เข็ดนะ
ใจมันสู้
ไม่เข็ดอีกเหรอ
ยังใจมันชอบมันชอบจริง
บอกว่าอีก5 ปีเจอกัน
พูดอีกอะ
บอกตอนนั้นแล้วกู60พอดี
บอก โอ้ถามเลย
<laughs> ตาดีแต่ว่า เอาไปต้มบ้านเดนเนอร์
ตอนนี้กูอยู่ช่วงไหนจะมีหาหอย
กำลังเตรียมตัวออกนะครับตอนนี้ติดฝนอยู่ ที่บ้านนาเลินนะครับ
หน้าดิคือตั้งใจ
2 ทุ่มกว่าครับ ฝนตกครับปั่นสนุก ปั่นขึ้นเขาปั่นลงเขา เล่นน้ำ ไป ไปหัวลากไป หัวลากออกไป
หมูกี่ตัววะ
ปั่นเร็วๆถึงไม่หนาว อัดเลย ปั่นช้าหนาว ให้ปาก เต็มขี้ดินเลย <laughs> ดังถึงงอน อีกประมาณ18 กิโลนะครับ จะถึงอำเภอศรีเมืองใหม่ จากบ้านนาเลิน ตำบลนาเลิน BMC โอ้ย ตกใจหมดเลย อ้าว
พอทีนี้ พระที่อยู่ข้างล่างที่เรามา บางองค์ก็ขึ้นมาจำพรรษามาอะไรเงี้ยมันทุดงมาอย่างนี้สิ เมื่อก่อนพระองค์ ไอ้ตอนที่เด็กแกบวชแกก็มา ลองใจตัวเอง มีอะไร ไอ้ก็ไม่มีอะไร แกก็มาแบบมา ตัวแกเองไม่มีอะไรเลย
อัดใส่เนิน เร็ว เอาเรือ เร็ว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  ขึ้นเนินขึ้นเนินอัดไปเวท อัดเจ๋งเร็ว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  อึบอึบอึบ เร็วเจ้า ขึ้นเนินนะครับ ทางเลื่อนระวัง เลื่อนนะครับเลื่อนนะครับ เดินชันนะครับ ดูครับซอยยิบเลยครับทางชันครับ ผ่านแล้ว บ้านปากคงใหญ่ ไม่แต่ดินเข้าปาก หมู่บ้านครับ ขวา ซ้าย โอ้ยไม่แต่ตาย ทีม EFC นะครับเสื้อสวยมากครับ เสื้อฟรีครับไม่ <laughs> ฟ้าห้ามมานะครับ ผลมาได้ นะครับ เอาไม่ได้เอาของนำหมูเลย